ป๊าดพี่น้องเบิ่งแน่นี่ หมู่บักใหญ่เลยค่ะ หมู่บักใหญ่เรียงกันไปพุ่นเลยค่ะ โอ้ยมาเก็บนำกันเลยจ้าพี่น้องหมานอีกแล้วค่ะมื้อนี้หมานเห็ดโคนน้อยอีกแล้ว โอ้ยดอกบักใหญ่ เรียงกันสวยๆเลยค่ะ นี่สวนยางคือเก่าละพี่น้องมื้อนี้ ทำงานไปนำเก็บเห็ดไปนำจ้า เก็บมันมือเลยค่ะ เอ้ย ผุนหอยทากคุณก็มากินนำ ดูค่ะ ผุนนะพี่น้องปานดอกไม้ หมู่เดียวเด้อค่ะนี่ หมู่เดียว หมู่เดียวเลย กระตาก็บ่ได้เอามานำเด้อปะนี่ นึกว่าบ่มีเห็ดแล้ว นี่ เอ้ยบอกเนี่ย ดูความงามของเพิ่นดอกใหญ่ๆเลย แดดกระซ่องค่ะ แดดส่อง โอ้ยดึงขึ้นมาได้เลยค่ะ เออ เบิ่งเอาไม้เคี่ยหักหมดค่ะ ดอกงามค่ะ เฮ้ยพี่อีกหมู่หนึ่ง ใกล้ๆกันเลย อาจจะเป็นหมู่เดียวกันละค่ะใกล้ๆข้างๆกันเลยอ่ะ ดึงเอาดึงเอาเลยพี่น้องค่ะ พี่ เฮ้ยพี่บางพี่ งามค่ะจ้า ดอกใหญ่ๆดอกใหญ่ๆแบบขาวอ้วนๆเลยอ่ะ เขาจะเฮ็ดยังไงเอา หักเอาเลย มือหนึ่งทายเด้อค่ะ มือหนึ่งทายมือหนึ่งดกเอาเห็ด อยู่อำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยาเด้อจ้า เฮิงพี่อีก โอ้ย สวยค่ะค่ะ เฮ้ยขาบวบๆเลยพี่น้อง ขายาวๆเลยจ้ะ สวยค่ะ พี่อีก3ดอก4ดอก เฮ้ยสีสันเพื่อนงามค่ะค่ะ ดอกเท่านี้พอกินแซ่บๆค่ะพี่น้อง เอา ดอกหญ้าค่ะ บ่มีหม่องใส่ เก็บใส่ไอ้ถ้วยน้ำยางเลย เบิ่ง นี่หมู่เดียวกันเนี่ยค่ะนี่ เฮ้ยสวยค่ะค่ะ เบิ่งความงามค่ะพี่น้อง คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้เด้อจ้า สวัสดีจ้า